โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับผมวันนี้บอกเลยว่าเป็นคลิปที่ผมรอคอยมากๆนะครับผมรอคอยที่จะอัปเดตชุดใน Free Fire X Naruto Chapter 2 เนี่ยมาให้ท่านผู้ชมนั่นเองนะครับผมใครที่หาเว็บเติมเกมที่ถูกไวเติมได้ 24 ชั่วโมงเพชรไม่แดงต้องนี่เลยนะครับ Thephub เข้าเว็บในลิงก์คำอธิบายมานะครับผมกดเลือก Free Fire เลือกใส่ UID ที่เราต้องการจะเติมนะครับผมเลือกแพ็คแล้วก็เช็ค UID กดยืนยันขึ้นสำเร็จปุ๊บเพชรเข้าปั๊บเติมคุ้มต้องเทพฮับเว็บอยู่ในคำอธิบายเลย
ลิงก์
ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรื่องมันเริ่มจากเมื่อก่อนหน้านี้นะครับผมไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยทางเพจหลักนะครับของ Garena Free Fire ได้มีการโพสต์นี่เลยนะครับผมวันพรุ่งนะครับผมวันพรุ่งนะครับผมวันพรุ่งจันทราสีเลือดจะปรากฏนะครับแล้วก็มีรูปดวงจันทร์นะครับผมมีพื้นหลังสีแดงมีอีกา มีเงาสีดำๆนะครับผมแต่ว่าเห็นแค่นี้เนี่ยคนดูนารูโตะเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันคืออิทาจินั่นเองนะครับผมอุจิฮะอิทาจิแล้วก็ด้านล่างขวาเนี่ยเป็นโลโก้ Free Fire X กับนารูโตะด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ ตัวอย่างนะครับผมตัวอย่างหรือว่า trailer นะครับผมในการ ให้เราดูเกี่ยวกับ Free Fire X Naruto Chapter 2 เอาไม่พูดมากดีกว่านะครับผมเอาเป็นว่ามันเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมหรือว่า trailer นั่นเองก็จะมีอิทาจินะครับผมเป็นแบบรูป 2D เลยนะแล้วก็นี่ครับแม็กซิมโดนแล้วนะครับผมตัวนี้ มีฮายาโตะนะครับผมก็คือเกี่ยวกับ Free Fire แน่นอน 100% นะครับผมมีเคลลี่ด้วยนะครับมีโดนคาถาลวงตาเข้าไปนะครับผมก็อันนี้เป็นตัวอย่างล่าสุดเลยนะครับผมสำหรับ Free Fire X Naruto Chapter 2 นั่นเองนะครับผมนี่มีเทวีสุริยาด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรูปที่ของเพจหลักโพสต์นะครับผมก็คือจะเกี่ยวกับตัวอย่างตัวนี้นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูมากกว่านั้นนะครับผมก็คืออย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่าในการ collab รอบที่แล้วนะครับผมที่เป็น chapter 1เนี่ยมันก็จะมีโปรไฟล์แล้วก็มีชุดนั่นเองนะครับผมอย่างเงี้ยโปรไฟล์นารูโตะจะคู่กับชุดนารูโตะนะครับผมโปรไฟล์ซาสึเกะคู่กับชุดซาสึเกะคู่กันไปอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูโปรไฟล์นะครับผมโปรไฟล์ที่หลุดออกมาสำหรับ Chapter 2 นั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นเดี๋ยวเราไปดูชุดแรกกันก่อนเลยนะครับผมก็คือจะเป็นชุดนี้เลยนะครับผมนี้อิทาจิของเรานั่นเองนะครับผมสังเกตว่าพื้นหลังของ ฝั่งตัวโกงเนี่ยจะเป็นสีแดงแบบนี้เนาะแล้วก็ฝั่งดีเนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับผมแบบของ Chapter 1 เลยนั่นเองก็เป็นอิทาจินะครับผมจริงๆมันก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่ามันมาแน่นอนสำหรับอิทาจินั่นเองเนาะเพราะว่ามันก็ อยู่ในรูปโปรโมทแบบว่ารอบแรกๆเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็รูปล่าสุดด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นมินาโตะนะครับผมสังเกตพื้นหลังว่าจะเป็นสีส้มนะครับผมก็คือเป็นฝ่ายดีนั่นเองนะครับผมก็เป็นพ่อของนารุโตะเนี่ยแหละเป็นรุ่นที่4สำหรับโฮคังเงะนั่นเองเนาะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโฮคังเงะของหมู่บ้านโคโนฮะนะครับผมรุ่นที่4นะครับผมเป็นพ่อของนารุโตะด้วยแล้วก็คือเก่งมากๆนะครับผมบอกเลยรุ่น4เนี่ยนะครับผมแล้วก็จะออกมาในตอนท้ายด้วยนะครับผมตอนที่โดนปลุกขึ้นมาเป็นสัมภเวสีนั่นเองเนาะก็เป็นร่างแบบว่า ร่างที่โดนปลุกขึ้นมาแบบแตกๆอะไรประมาณนี้มาแบบช่วยนารุโตะนะครับผมมาร่วมมือกับนารุโตะแล้วก็คือเป็นร่างทองนะครับผมเหมือนกับที่นารุโตะแปลงร่างเป็นร่างเก้าหางเลยนั่นเองนะครับผมช่วยนารุโตะนั่นเองเนาะเพราะว่าศึกสุดท้ายเนี่ยมันอลังการมากๆนะครับผมใครยังไม่ไปดูเนี่ยต้องไปดูนะครับผมสำหรับนารุโตะเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นตัวร้ายต่อไปนะครับผมก็คือโอโรจิมารุนั่นเอง1ใน3นินจาในตำนานนะครับผมคนนี้ก็บอกเลยว่าเป็นตัวร้ายที่ออกมาแบบว่าแรกๆเลยนะครับผมแรกๆของเรื่องเลยที่ทำให้ซาสึเกะเนี่ยติดอักขระสาบนั่นเองนะครับผมแล้วก็ออกมาไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมแต่ว่าก็ออกมาบ่อยอยู่นะครับผมสำหรับโอโรจิมารุนั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เป็นคนปลุก รุ่นใช่ไหมน่าจะเป็นคนปลุกรุ่น1 2 3 4 ขึ้นมาด้วยนะถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับผมแฟนๆนารุโตะนะก็เป็นตัวร้ายตัวที่2นะครับผมเรียกว่าอิทาจิเป็นตัวร้ายได้ไหมล่ะหลังๆก็ดีแล้วแต่ว่าก็ เรียกว่าเป็นตัวร้ายอยู่ก็แล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าอยู่ในแสงอุตสาเนาะนะครับผมก็เป็นตัวร้ายตัวที่2สำหรับเจ้าตัวโอโรจิมารุนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปตัวร้ายตัวที่3นะครับผมนี่เลยครับผมที่รอกันที่ถามว่าทำไมมาดาระไม่มานะครับผมอันนี้ก็คือยืนยันมาแล้วจากรูปโปรไฟล์ของชุดนั่นเองก็มีมาดาระด้วยนะครับผมอุจิฮะมาดาระบอกเลยว่าเป็นตัวที่เท่แล้วก็เก่งมากๆนะครับผมนะก็อันนี้น่าจะเป็นร่างของสัมภเวสีคืนชีพเช่นเดียวกันนะครับผมหน้าก็จะมีแบบว่ารอยแตกๆหน่อยนะครับผมตัวนี้แล้วก็เป็นเนตรสังสาระด้วยนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดนะครับผมมาดาระมาด้วยนั่นเองนะครับผมก็ในศึก มาดาระตอน vs กับ 5 คาเงะแล้วก็พันธมิตรนินจาเนี่ยบอกเลยว่าต้องไปดูจริงๆนะครับผมฉากนี้เป็นฉากหนึ่งที่ผมชอบมากๆแล้วก็อลังการมากๆเลยนะครับผมเป็นฉากที่โดนปลุกออกมาแบบแรกๆนะครับผมแล้วก็สู้กันในแบบทะเลทรายนะครับอลังการมากๆฉากหนึ่งเลยผมชอบมากๆนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมนี่โอบิโตะนะครับผมโอบิโตะก็มาด้วยนะครับผมโอบิโตะตัวนี้ก็เป็นในร่างของร่างสถิต10หางนะครับผมหรือว่าร่างของวิถีนั่นเองที่ใช้แบบว่าไอลูกบอลดำๆนะครับผมไอลูกบอลดำๆตัวนั้นเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีจักระของแบบว่าเซียนหกวิถีเนี่ยอยู่ตรงหน้าอกด้วยนะครับผมในรูปก็เป็นร่างนี้เลยแล้วก็ของจริงก็น่าจะเป็นชุดแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมเป็นร่างสถิต10หางตอนนี้ก็คือแบบเท่มากๆเลยนะครับผมถ้ามีแบบว่า skin คาถามาด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับผมสำหรับโอบิโตะร่างสถิต10หางนะครับผมหรือว่าร่าง6วิถีนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวร้ายอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่แบบว่าโดดเด่นเลยนะครับผมก็เป็นเพื่อนของคาคาชิเนี่ยแหละนะครับผมที่แบบว่ามีปมในใจอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนว่าผมจะไม่ให้ดูไปตัวหนึ่งนะเนี่ย อ๋อเหมือนว่าจะมีหนึ่งคนนะครับผมที่ผมไม่ได้ให้ดูนั่นเองก็คือจะเป็นเจ้าตัว นี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราสดๆกันเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือเพิ่งจะใส่มาเลยเนาะก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับเพนนั่นเองนะครับผมเพนก็บอกเลยว่าเป็นอีก ฉากหนึ่งนะครับผมที่แบบชอบมากๆตอน vs กันในโคโนฮะนะครับผมตอนนารูโตะเป็นร่างเซียนกบนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวร้ายนะครับผมที่มาด้วยเช่นเดียวกันเนาะนะครับผมอันนี้ก็เป็น Free Fire X Naruto นะครับผมที่มาอัปเดตให้ดูกันว่ามันมีโปรไฟล์ของชุดเนี่ยชุดอะไรบ้างนะครับผมที่มีออกมานั่นเองเนาะคำใบ้ที่เป็นลมก็น่าจะเป็นลมของพัดของมาดาระเนี่ยแหละนะครับผมก็จะมีเพนนะครับผมมีโอบิโตะร่างสถิต10หางนะครับผมหรือว่าร่างหกวิถีนั่นเองเนาะมีเป็นมาดาระนะครับผมร่างสัมภเวสีคืนชีพนะครับผมมีโอโรจิมารุมีมินาโตะนะครับผมแล้วก็อิทาจินั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับที่มาอัปเดตกันใน Free Fire X กับ Naruto นั่นเองเนาะแล้วก็ถัดไปเนี่ยก็คือสำหรับ Free Fire ที่มีการ collab กับ Squid Game นะครับผมก็คือของ Naruto เนี่ยอย่างท้ายคลิปนะครับผมมันก็บอกไว้ว่าจะมาในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมเร็วๆนี้ก็อาจจะเป็นต้องประมาณเดือน อาจจะเป็นเดือนสิงหาหรืออะไรประมาณนี้แต่มันมาใน patch หน้านะครับผมก็คือ OB 50 นั่นเองต้องรอเจ้าตัวชุดเนี่ยชุดจริงๆเนี่ยออกมาก่อนนะครับผมมันถึงจะบอกได้ว่ามันมาในช่วงไหนแต่ว่าตอนนี้ชุดจริงๆเนี่ยมันยังไม่ออกมาเลยนะครับผมออกมาแค่เจ้าตัวโปรไฟล์นั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็ไม่น่าจะเกินเดือนสิงหานะคิดว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับผมในตัวอย่างเนี่ยมันจะมี แวบๆนะครับผมแวบๆก็คือ JUL นะครับผมเนี่ยก่อนที่จะปิดนะครับผม JUL ก็คือ July ก็คือเดือนหน้านั่นเอง แต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยมันก็จะไปทับกับของSquid Game นะครับผมที่ได้มีการประกาศออกมานั่นเองเนาะเพราะว่า Squid Game เนี่ยก็มาในเดือนหน้าเช่นเดียวกันสำหรับ Free Fire X Squid Game เนาะนะครับผมแล้วก็น่าจะต้องรอ patch หน้านั่นแหละนะครับผมสำหรับ Free Fire X Naruto นะครับน่าจะไม่นานไม่น่าจะเกินสิงหากันยาหรอกนะครับผมนะแล้วก็สำหรับ Free Fire X Squid Game นะครับผมก็มี trailer มาเช่นเดียวกันนะครับผมนี้ก็เป็น trailer ตัวนี้เลยนะครับก็จะมีเคลลี่นะครับผมมีคนเดินมาชนมีป้ายคำชวนนะครับผมแล้วก็จะมีขึ้นนี่ขึ้น 8 ปีไปนะครับผมแล้วก็จะมีชุดให้นี่เป็นชุดที่เราเคยรีวิวกันไว้แล้วนั่นเองก็เป็นการนี้ครับผมมีผู้คุมด้วยนะครับนี่โอ้โหอย่างเท่โอ้โหรองเท้าไม่ได้ซักแน่เลยเนี่ยโกโกวานะครับผมมีเจ้าตัวหมูนะครับนี้มีมาร์คแมนนะครับผมมีกระโดดกระจกก็มีนะครับผม Free Fire X Squid Game นั่นเองนะครับผมนี่อย่างที่บอกไปเลยอย่างที่เคยบอกไปว่ามันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวซีรีส์นั่นเองเนาะแต่ซีรีส์เนี่ยจะมาแล้วนั่นเองนะครับผมก็ นั่นแหละใครจะเติมรอนะครับผมก็เทพพับเลยไม่ว่าจะเป็น Free Fire X Naruto Free Fire X Squid Game นะครับผมก็เติมรอกันได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าถูกแล้วก็เข้าไวมากๆ ลิงก์เติมอยู่ในคำอธิบายเลยไปเติมกันได้นะครับผมแล้วก็ของสำหรับ Free Fire X Squid Game นะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมพื้นหลังแบนเนอร์โปรไฟล์นะครับตัวชุดผู้คุมหน้ากากนะครับผมนี่หน้ากากก็จะมี 3 อันเลยนะครับมีกล่องดวงใจมี ตัวหมูนะครับผมตัวหมูกระปุกเงินแล้วก็มีเจ้าตัว Ice Wall โกโกวานะครับแผ่นเสียงชุดโกโกวาหน้ากาก Marksman นะครับหน้ากาก VIP นี้ที่มีการหลุดตัวอย่างล่าสุดมาด้วยนะครับผมว่าแบบ 4 5 6 ใส่หน้ากาก VIP อะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีนี่ชุดผู้เล่น 4 5 6 นะครับผมแล้วก็ สำหรับของที่จะมาเร็วๆนี้นะครับผมก็คือจะเป็น P90 นะครับจราชนผู้มั่งมีคู่กับจราชนสีทองจะมาในวันที่ 30 สำหรับพรามเวล 7 นะครับผมแล้วก็มาแบบคนปกติที่ไม่ใช่พรามเวล 7 เนี่ยในวันที่ 5 กรกฎาคมถึงวันที่ 11 เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับของพามก็ 30 ถึง 4 นะครับผมวันที่ 5 ก็มาตู้ปกตินั่นเองนะครับผมก็จะมาเป็นตู้ 8T นะครับผมตู้ 8T เหมือนกับปืนอัพ 7 ทั่วไปเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันในส่วนของคลิปนี้นะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรุม
Middle.